สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมจีจีนะครับ วันนี้มาวางแนวทางหวยฮานอยให้นะครับผม หวยฮานอยนะวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมปีหกเจ็ดนะครับผม ก็ หายหน้าหายตาไปนานเลย ไม่ได้ออกหน้ากล้องนานเลย นานเลยเนาะ แล้วก็ <coughs> อืมผมไม่ค่อยสบายนะครับผม นอนไม่ได้นอนนอนหลับด้วยตนเองไม่ได้นะ ต้องได้พึ่งยานอนหลับนะ วันไหนไม่ได้กินยานอนหลับก็ ตีสามตีสี่นะกว่าจะหลับได้นะ สภาพก็อย่างที่เห็นเลย แต่ก่อนก็ไม่เคยมีสิวนะ ตอนนี้ แต่ก่อนหน้าใสไร้สิวเนาะตอนนี้ ตอนนี้มีแต่สิว โทรมด้วยนะ โทรมด้วยเลยโทรมเลย ไม่ได้หลับไม่นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนโทรมเลย อ่ะทุกคนก็ ฮานอยนะครับผมฮานอยก็ ลงที่ซ่องหลักนะครับผมนะอืมซ่องหลัก ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะวันนี้ก็มาลงที่ซ่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาดูตัวเลขของวันนี้กันนะครับผม มาเริ่มจากฮานอยแรกครับผม พิเศษ พิเศษนะครับผมวันนี้ วันนี้ให้ห้านะครับมีห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองห้าหกแล้วก็ห้าสี่ ตัวเน้นนะครับผม มีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นตัวกันนะครับห้าสี่นะ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับผม สองสี่หกเจ็ดหาง วันนี้มีสามสี่ห้านะผมเอาห้ามานะตัด ตัดสามกับสี่ทิ้งนะ อ่ะโอเคนะครับต่อไปมาดูฮานอยปกติ หวยฮานอยปกติก็เด่นห้านะครับผมมีห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าหกตัวกันห้าสี่ตัวเน้นมีห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็ห้าหนึ่งตัวกันห้าสี่เนาะ กันห้าสี่นะครับผม อ่ะก็ ขอให้มีมานะครับผมวันนี้ห้านะ สามฮานอย ตัวเจาะเจ็ดหางตัวเจาะไม่เยอะนะ เลขไม่เยอะนะครับผม ต่อไปมาดู วี ไอ พี วี ไอ พี ก็ห้านะครับผม ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสอง ห้าหก ห้าสี่ ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสาม กันห้าสามเน้นก็จะมีห้าแปด ห้าเก้า ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าสอง ห้าหนึ่งนะครับผม นะสามห้าน้อยนะครับผมห้า ขอให้มีห้ามานะ วันนี้ขอให้มีขอให้มา จบไปแล้วนะครับผมสำหรับฮานอย ฮานอยขอให้มีมา เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ